สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงวันเที่ยวนะครับทุกคนวันเที่ยวคือ26ถึง28 เมษาไปเที่ยวเกาะเสม็ด นะครับ ไม่ใช่เกาะล้านนะครับเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับ โอเคครับก่อนไประยองนะครับ ผมก็จะพาไปดูเสื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอ้วนมากครับทุกคน ผมอ้วนมากครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะพามาหากางเกงนะครับ เป็นเสื้อนะครับอันนี้เป็นการขโมยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น เสื้อครับ เสื้อ นะครับ อันนี้เอาไว้ใส่ที่บางคนจะซื้อไว้ไปเที่ยวครับทุกคน อันนี้ครับ เป็นอันนี้แม่กำลังหา เสื้อครับแบบไว้ใส่ไปเที่ยวครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อตุ๊กตาครับที่ร้านนะครับมีร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาขายตุ๊กตาสีเขียวแต่ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวชินตามพาไปดูก่อนนี่คนนะครับ แม่กำลังเลือกเสื้อผ้าให้อยู่นะครับ โอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอ้วนมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูความอ้วนครับ อ้วนเป็น เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ครับแม่ อันนี้ก็ เสื้อครับนี่ก็เสื้อเหมือนกัน ถ้าใครนะครับ ตอนนี้เราอ้วนครับ โอเคครับ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านอะไรนะแม่ร้านอะไรอะ เสื้ออันนี้มาซื้อได้ที่ร้านนี้สาขาโคราชเทอร์มินอล 21 ครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย